ที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทย เป็น
ว่าประเทศไทยก็
ดื่ม
น่าอยู่พี่น้องนะผู้คนน่าฮักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบมันบ่มีเหตุผลอิหยังเลยที่ว่าสิอ่าเฮ็ดให้
กราบทักทายสบายดี สวัสดีค่ะ กราบทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน คลิปนี้ครูออจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ อ้ายๆ เอื้อยๆ พ่อแม่พี่น้องมาชมการเดินทางไปที่วงเวียนใหญ่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเนาะทุกคน มาเบิ่งความเจริญของประเทศไทยจะไปพาทุกคนไปขึ้นรถไฟลอยฟ้า ชมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยสดงดงาม โอ้โห สุดยอดเลย บอกเลยว่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้รับรองว่าสนุก และก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเนาะ อ่า ได้เห็นในสิ่งที่บ่เคยเห็นเนาะทุกคน คือคลิปนี้ครูออจะไปที่ อ่า หลายๆที่แล้วก็ไปพบใครบางคนที่ทุกคนฮู้หรือบ่ฮู้ไปติดตามนำกันเลยทุกคน นี่เราก็มาซื้อตั๋วรถไฟเนาะ ไปชมนำกันเลยทุกคนว่าขึ้นรถแนวใดต่อแนวใด ว้าว ครูสาวลาวตื่นเต้นที่ได้เห็นรถไฟลอยฟ้าทุกคน ไปชมภาพบรรยากาศนำกันทุกคน ฝากกดติดตามแน่เด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เนาะ ทักทายครูออเด
อ๋อจะเป็น
้
โอ้โห
ไปชมเล
อ่า
ย
แม่น้ำเจ้าพระยาเลยสาวผู้
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่
สถานีต่อไป
สวยมาก
กรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีทองได้ที่สถานีนี้
แม่น้ำเจ้าพระยา
ไปเคยได้ยินอยู่บ่สาวผู้
Next station กรุงธนบุรี
แม่น้ำเจ้าพระยาวะ
แม่
เคยได้ยิน
Interchange with the Gold Line.
อยู่ แต่นี่เห็นตัวจริง สวย
อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยายังมีรถ เอ็ม อาร์ ที ที่มุดดินลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยากับมีได้
ป๊าด บ่เคยเห็น
มีทั้งขามน้ำมีทั้งขามน้ำแล้วก็มีทั้งอ่ามุดใต้ดินด้วยสาวผู้ไหมผู้ว่าเขาได้
เอ้ ย อ๋อ
บนถนนเจริญนครนั้นสาวผู้เห็นบ่
อ๋อ
รถไฟฟ้าไม่มีคนขับ
ที่ลงคลิป ตอนตอนเที่ยง
นี่
Station วงเวียนใหญ่
ฮัลโหล อืม อืม
ฮอดทางออกแล้วสาวผู้ ลองมึงดูสิ สิใส่เป็นบ่ครับ
ลองลองลอง
เฮ้ยเอาแม่นครับผู้สอนนี่
โอ้
แม่
<laughs>
นั่นแหละถูกต้อง
เอ้าโอ้หลายสิ่งหลายอย่าง
โดยเฉพาะ ตึกสูงใหญ่
ใช่ ตึกสูงใหญ่ถนนแบบคือหลายเส้นหลายสายแบบลอยฟ้าใต้ดิน
นี่ฟังอยู่เลยสาวคู่
โอ้โห นี่คือประเทศไทยเมืองไทยความเจริญ รุ่งเรืองศิวิไลซ์ของประเทศไทยนะคะ ผู้ใดยังบ่เคยได้มา ก็หาโอกาสหาเวลามาสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้มาเห็น กับตาให้ได้มาเห็นตัวจริง
สาวคู่เห็นยังเนี่ยยาวบ่
ขวานใดขวานใด
ทีนี้สกายวอล์กเนี่ย
อ๋อสกายวอล์กเหรอวะนี่
เป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปอย่างสี่แยกตากสินแน่
อันนี้หวะ
แม่แล้ว
อ๋อ สาวคู่บ่หูเลย ยังงงงมึนๆอยู่
ครับ
โอ้
อ่าต้องดูสาวคู่ต้นไม้เนี่ย อ่าอยู่ในเขตกรุงเทพนะที่บาวโบเดี๋ยวหูนะถ้าตัดนี่ผิดกฎหมายเนี่ย
อ๋อ
นอกจากว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกรมทางหลวงหรือว่าเจ้าหน้าที่ เอ่อของเขตนั้นเพิ่นจะสามารถตัดได้
อืม สบายดีสบายดี พี่น้องชาวลาวชาวไทยเนาะอันนี้ก็จะเป็นขบวนการขบวนรถไฟกำลังสิออกเนาะนี่ สบายดีสบายสวัสดีค่ะสบายดีทุกคนเนาะนี่ออกมาอยู่ที่สถานีอ่า นี่ วงเวียนใหญ่เนาะ สถานีรถไฟ อยู่ประเทศไทย นี่มาฮับ น้องทรายหรือว่า น้องฮักเนาะ ดำบ่าวลาว ที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทย เป็น
ว่าประเทศไทยก็
ดื้อ
น่าอยู่พี่น้องเนาะ ผู้คนน่ารักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบมันบ่มีเหตุผลอิหยังเลยที่ว่าสิอ่าเฮ็ดให้เราบ่อยากอยู่ทางฝั่งประเทศไทย
ดีใจนะที่เราเราแล้วก็ที่ว่าบ่าวดำก็
แม่น
จะเกิดเป็น ไผจะเกิดอีกสิบศาสตร์จังใดแต่สิ่งที่เป็นบ่าวดำก็ยังเป็นบ่าวดำคือเก่า <laughs> ตัวบ่าวดำก็ยังอยู่คือเก่า ฝากไว้พี่น้องเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะถ้าแบบท่านใดที่มีคำถามเนี่ยอยากจะถามบ่าวดำนะเชื่อว่า เอฟ ซี บ่าวดำหลายๆท่านอาจจะได้รับชมคลิปนี้ นะฮะเดี๋ยวบ่าวโบจะชวนบ่าวดำไปในจุดที่บอกให้เลยว่าคนทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาเที่ยวหลายที่สุดนะฮะในเบิ่งคลิปบ่าวดำอยู่คนเคยไปที่ไอคอนสยามนะ ริมน้ำเจ้าพระยานะฮะมื้อนี้เขาจะไปอีกที่หนึ่ง นะฝากพี่น้องรับชมคลิปกันแล้วกันนะฮะทางผู้ชมท่านใดที่เป็น เอฟ ซี บ่าวดำไปติดตามบ่าวโบได้เด้อคนนะ <laughs> นะบ่าวดำเนาะ
โดยโดยก็มื้อนี้ดีใจนะดีใจที่ว่าได้อ่ามา
ไป ไปเอาเขา
ทักทายสบายดีนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องทางช่องของบ่าวโบ้นะซึ่งณตอนนี้ก็คือแบบเป็นยูทูบเบอร์คนลาวที่ว่าค่อนข้างจะ อ่ามาแรงที่สุดทางฝั่งประเทศไทยเนาะณตอน
แม่นแม่นแม่น
คิดคิดว่าจั่งซั้นเดะ
ดีใจเนาะได้รับคำชมจากบ่าวดำก็ดีใจเด้ แต่ที่ว่าบ่าวโบเองก็ได้รับคำชมจากบ่าวดำก็ดีใจที่ว่าบ่าวดำก็เป็นคนต้นๆในการบุกเบิกในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะสร้างแรงบันดาลใจในการอ่าเฮ็ดเรื่องราววิดีโอนะคลิปนี้บ่าวโบฝากไปที่นี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะชวนบ่าวดำพากันไปนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะไปที่สถานีกรุงธนบุรีเนาะพี่น้องเนาะจะไปนั่งรถไฟฟ้าแบบบ่มีคนขับ สายสีทองเคยนั่งหรือยัง
สายสีทองนี่เคยนั่ง
เคยนั่งแล้วโอ้โหเสียดายเด้
พอดี อ่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่าใจดีนะอ้ายเพิ่นพานั่งแต่ละรอบรอบ
เดี๋ยววันนี้สิไปถามความรู้สึกเด้ ถามความรู้สึกเนาะยินดีบ่
เป็น ยินดียินดี
เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะครับบาวบูบาวดำและผู้โอดาดาเนาะ นะฮะฝากไว้ผลงานกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะครับประเทศไทยคือเราเป็นประเทศที่แบบว่าน่าชื่นชมและก็น่านำเสนอเนี่ยฮะเดี๋ยว อีกอึดใจดึงเขาจะเดินทางไปเนาะบาวดำเนาะสำหรับในคลิปนี้นะฮะทำส้มนะฮะถามมักและชื่นชอบคลิปบาวบูบาวดำอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนพวกเราโดยการบอกกดโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเนี่ยสำหรับคลิปนี้วันนี้เวลานี้สำบาย สวัสดีครับสบายดีบาวดำไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อครูอ๋อ ฮิฮิ ไปไปที่เรื่อง
มาอยู่ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ แห่งประเทศไทยกับสองหนุ่มนี่
สองลุงดิ
สองหนุ่ม
สองหนุ่ม เอา
<laughs> ค่ะ นี่สองหนุ่ม มาแต่ใส่นี่
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
อันนี้ผู้ใดนี่จือบ่เนาะมี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าบ่ได้เจอดำบ่าวลาวแล้วบ่เนาะมื้อนี้ได้เจอแล้วเนาะ ซึ่งว่าบ่ได้เห็นกันหลายเดือนแล้วมื้อนี้ก็ได้มาเจออีก อันนี้ก็คือแห่งบ่จือตี้นี่เนาะ
<laughs> บาวโบเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ
อ่าบ่
เอฟ ซีบาวดำตามหาบาวดำคนนี้
บ่บ่ ตามหาบ่ดำ
คือกันนะ
อ่ะกว่า
เอฟ ซี เพิ่นคือกัน
กว่าสิได้เห็นกันเนาะไปเฮาสิไปทางไหนบ่
อันนี้วงเวียนใหญ่เด้
อ่าไปวงเวียนใหญ่หวะ
แม่น
อ๋อเนาะพี่น้องเขาจะไปวงเวียนใหญ่เขาต้อง
นี่แหละคือวงเวียนใหญ่ ที่หลายคนว่าจะเป็นเอ่อเอ่อพี่น้องคนไทยต่างจังหวัดเราคนมาเนี่ยครับมันจะตื่นเต้นเมื่อเห็นวงเวียนใหญ่นะฮะ
อ๋อ
เป็นวงเวียนใหญ่ที่ อ่ามี อ่า อ่าพระพุทธรูปเนี่ยพระเจ้าตากสิน
อืม เดี๋ยวจะไปนำกันไปเบิ่งนำกัน คนนำทางเที่ยว
คือ คือคือประเทศไทยนะครับเขาจะมีอยู่สองฝากฝั่งที่ที่เขาที่เขาที่เขารู้จักก็จะเป็นฝั่งธนกับฝั่งพระนคร
อืม
จะมีแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยากั้นกลางเอาไว้นะฝั่งที่เราอยู่นี่คือฝั่งธนฝั่งธนบุรี
อืม
ถัดจากฝั่งธนบุรีไปข้ามน้ำเจ้าพระยาไปก็จะเป็นฝั่งพระนครพระนครก็หมายถึงว่าวัง
อืม อ๋อ
วัง ที่ที่คนไทยเขาจะรู้กันนะก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายเลือดใหญ่และเป็นแม่น้ำที่สำคัญนะฮะของเมืองไทย
อืม
คือประเทศไทยนี่คือเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ อ่าที่เป็นอ่า แผ่นดินสุวรรณภูมิ
อืม
สุวรรณภูมิก็คือแผ่นดินทอง นะฮะแผ่นดินที่อ่า
อุดมสมบูรณ์บ่
อุดมสมบูรณ์
อ๋อ
นะฮะ นี่เป็นพระเจ้าตากสินมหาราชเคยได้ยินว่าเนาะ ตากสินมหาราชในบทเพลงอะไรก็แล้วแต่หรือว่าวรรณคดีของไทยนะ
อืม
แล้วก็จะมีทางขึ้นมา
คือว่า ครูออก็โชคดีที่ได้มารู้จักกับไอโบ
เดี๋ยวจะขึ้นไปสะพานลอยกัน
ที่พามาเที่ยว โอ้โห
ไหนก่อน เอาไหม
นี่เอาขึ้นมาอยู่สะพานไอโบอันนี้เขาเอิ้นว่าสะพานอย่างอันนี้
ไหนอ่ะ
ที่เราเราอยู่นี่นะ
แต่สะพานข้ามถนนสะพานลอย
อันนี้เขาเอิ้นว่าสะพานลอยแล้ว
เอ๊ะ
<laughs> โอ้นี่ไอโบเนาะฮักก็เฮ็ดได้นี่หั่น
อันไหนก่อน
อันอันนี้นะวงเวียนใหญ่นี่นะ
อันนี้ก็คือจะเป็นวงเวียนใหญ่ที่เป็นอนุสาวรีย์ของของ
อ๋อ
พระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย
อืม
นะ ส่วนเรื่องราวและข้อมูลฝาก เอฟ ซี เด้อนะครับบอกกันนะ
อืม
อ่าตรงไปฝั่งนั้นก็จะไป อ่าสะพานพุทธพระยอดฟ้าจุฬาโลก
อืม
แล้วก็ข้ามไปที่สนพระราชวัง
อืม
ไปตรงสนามหลวงไปถนน อ่า ราชดำเนิน นะ
อันนี้คือแบบไอโบแนะนำมาเออถ้าคนลาวแบบอยากมาแล้วเขาจะมาแนวใดไปทางใดแล้วคือสถานที่นี่มันอยู่จุดใดตั้งอยู่ไสของกรุงเทพ
คือจะบอกเขาเรียกว่าวงเวียนใหญ่นี่เป็นวงเวียนที่แบบว่าหลายคนนี่แบบว่า ถามว่ากรุงเทพแต่มาฮอดวงเวียนใหญ่
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวนี้น้องกลับมามาหอดกรุงเทพแล้วน้องก็ฮักกลับมาหอดวงเวียนใหญ่มื้อนี้
เขาจะเห็นเขาจะเห็นคนต่างจังหวัดที่เขามา มามากรุงเทพเนาะ
อืม
เขาจะว่าวงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่โอ้โหนี่หรือวงเวียนใหญ่นะ
อ๋อ
โอ้โหนี่หรือบางกอกติดกับบ้านนอกหลายศอกหลายวา
อ๋อ อ๋อ สมกับคำว่าวงเวียนใหญ่มันแบบเป็นวงเวียนใหญ่แท้ๆอ้าย
ก็จะมีวงเวียน
บ่บ่เคยเห็น
ก็จะมีวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เนาะ
แล้วก็จะมีวงเวียนอ่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะ
อืม
ที่ฟังเลยนะ จะมีแบบนั้นเพราะว่าบางครั้งแบบว่าเอ้ยอันไหนคือวงเวียนใหญ่อันไหนคือวงเวียนเพราะว่ามันจะใหญ่กันเด้
อ๋อ
มีอยาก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 พูดอีกบ่เนาะเนาะ
อยากรู้หลายสิ่งหลายอันหลายอย่างเลย แต่บ่ฮู้ว่าจะ อ่า มาเบิ่งฟังนี่เนาะทุกคนโอ้โหคนไล่ไทไล่ว่าอ้ายอันนี้เขาเฮ็ดหยังไง
อันนี้คือจะสร้างรถไฟฮะ
รถไฟ
รถไฟจากวงเวียนใหญ่ไปเชื่อมต่อที่อ่า พระประแดง
อืม
นะหรือว่าไปถนนสุขสวัสดิ์
อัน อ๋ออันนี้แหละน้องว่านะอยู่ประเทศไทยที่บ่มีการหยุดการพัฒนาเนาะ ก็จะพัฒนาอันใดคือแบบพัฒนาไปเรื่อยๆจะบ่หยุดยั้งการพัฒนา เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ บ่แปลกใจเลยที่ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นคือไอ้โบว่าเนาะถ้าว่าในนามที่น้องเคยเว้าเนาะบ้านเขาเมืองเขานี่ก็เป็นคำที่ว่าสุภาพในทางภาคเหนือเฮาเนาะระดับบ่าวลาวเนาะเฮาจะว่าบ้านเขาเมืองเขาแล้วเมื่อกี้ไอ้โบว่าอ๋อบ้านเขาเมืองเขานี่เฮาสิเว้าบ่ได้มันบ่สุภาพมันบ่แม่นมันเป็นคำที่ว่าสุภาพในที่จังหวัดเฮาเว้าหั้นนะ
คือบ้านเขาเมืองเขาคือจะข้ามว่าเขาบ่ค่อยเป็นมิตรจังซี่นะ
อ๋อ
ถ้าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็คือมันเหมือนว่าให้ให้เกียรติผู้ใหญ่
อ๋อ
เพิ่นก็คือผู้ใหญ่จริงๆในสายตาของผู้นะ
อืมแต่ว่าแต่ว่าฝั่งเหนือเขาจะว่าเขานี่เป็นสุภาพแล้วหั้นนะประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นความรู้นายเนาะถ้าเฮาบ่เว้าเฮาบ่ บ่เคยได้ยินเฮาก็จะบ่ฮู้ว่าเออคำนี้มันเป็นคำที่สุภาพแล้วอะนะประมาณนั้น
ไม่ได้ไหนวุ่นวายบ่ในสายตา เบิ่งคือจังวุ่นวายเนาะ
คือแบบ มันม่วน
อ๋อสำหรับภาพบ่เคยเห็นก็สิแบบว่าตื่นเต้นแบบคึกครื้นนะ
แม่นตื่นเต้น อ่าครึกครื้น
คึกครื้นแบบอุ้ยแบบสุดว้าวแบบสิ
ว้าวแท้ๆนี่แหละว้าวโอ้โฮ
อุ้ย บ่เงียบเหงาแบบแบบแบบบ่อยากเหงานอนน่ะนะเวลาได้เห็นนะ
แม่นๆคือแบบ หือนี่นี่แบบ คนคือมันมาแต่ไสคือหลายแท้รถคือว่าหลายแท้ก็มันตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น
คือ ตื่นตา คือจะเฮาอยู่บ้านเนาะครูอ่อนเนาะเฮาอยู่ตามร่มไม้อะตาก็เคิมสิรับตาเคิมสิรับแต่ว่าอยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวมีรถคันนั้นแล่นมาคันน้อยแล่นไปคันใหญ่แล่นตาม
แม่น แม่นๆ เออ แม่นแม่นแล้วการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเขาเจ้าเนาะแบบ
นะ แบบ
ครึกครื้น
เบิกบานใจตลอด
แม่น
จากฝั่งนี้ครูอ๋อมาฝั่งนี้
อา
เห็นเราทะเลาะตัวบ่เดี๋ยวเย็นเย็นกูนี่ค่ำๆกูนี่รถจะหลายกูนี่ได้ครูอ๋อรถจะหนาแน่นเพราะว่าเป็นช่วง
แม่นบ่อ้ายอ้ายๆๆๆๆอ้ายแป๊บๆๆอันนี้ผู้หญิงขับบ่หั้น
คนไทยมันมาเวลาเร่งด่วน
นี่ๆๆรถนี่น่ะ
อุ้ยประเทศไทยเพิ่นนี่เขาเทียมกันเนี่ย ว่าสิเป็นผู้หญิงว่าสิเป็นผู้ชายว่าสิเป็นอ่า
โอ้สุดยอด
อ่าเพศตรงข้าม นะเพิ่นจะมีอ่าสิทธิ์เท่าเทียมกันนะเพราะว่าสิเป็นบ้านเฮาจะแปลกเลย
อ๋อ
ผู้หญิงขับรถเนี่ย
คือ แม่นแม่นแปลกแล้วก็ว่าโอ้โฮเก่งแบบถ้าผู้หญิงคนไหนที่แบบขับรถได้ได้แนวนั้นหั้นนะโอ้โฮผู้หญิงคนนั้นคือสุดยอดเก่งอีหลีหั้นน่ะประมาณนั้นอ้าย
เสื้อเสื้อเสื้ออันนี้ก็คือความแบบว่า เปิดไมค์
อ่ะ ลืมเปิดไมค์ก้อยเข้าอยู่นี่บ่
จากฝั่งนี้ครูอ๋อครูอ๋อมาฝั่งนี้
อ่า
ฝั่งนี้คือรถที่เริ่มจะสะสมแน่นเนี่ยครูอ๋อช่วงแรงๆช่วงนี้จุดนี้นะจะมีรถหลายนะช่วงที่เป็นช่วงของเวลาเร่งด่วน
อ่า
มาที่นี่อยากถามความรู้สึกของคนที่มาเที่ยวเด้อย่างครูอ๋อสิ
อืม
เมื่อเห็นสถานที่ที่แบบแบบว่าถ้าเป็นบ้านเราคือว่าอุ้ยบ่ง่วงนอนจักเทื่อเด้เห็นแล้วแบบตานี่แบบเพลิดเพลินตลอดได้เห็นอันนั้นก็อยากเบิ่งเห็นอันนี้ก็อยากเบิ่งเห็นอันนั้นก็ตื่นใจเห็นอันนี้ก็แบบโอ้โหสุดว้าวเนาะเมืองศรีวิไลบางท่านก็บอกว่าอุ้ยคนหลายแออัดเป็นว่าซั่น
แม่น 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 แม่น
ครูอ๋อคิดแนวใดแนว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 เห็นแบบนี้นะ
ถ้ามาเห็นแนวนี้เนาะคืออยู่บ้านเฮามันจะบ่เป็นแนวนี้หั้นนะถ้าว่าในมุมมองที่ตัวเองถ้าได้มาในจุดนี้อยู่ในจุดนี้ตอนแรกๆก็อาจจะว่าบ่คุ้นชินบ่คุ้นเคยกับสถานที่ก็จะรู้สึกว่าโอ้มันคือว่าหลายไปทางใดก็สิบ่ได้คือแบบสมมุติว่าเฮาย่างข้ามถนนหนทางเฮาสิข้ามได้บ่มันเป็นการยุ่งยากสำหรับเฮาหั้นนะ
โอ้ปรับตัวบ่ทัน
แม่นเราปรับตัวบ่ทันอ้าย
โอ้โหก็
แล้วเราจะเฮ็ดแนวใดมันต้องคิดต้องแบบถ้าว่าได้อยู่เรื่อยๆแน่นอนความรู้สึกก็จะอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าโอ้อยู่บ้านเขาเมืองเขามันสะดวกสบายมันทันสมัยแบบทันใจแล้วเราอยากไปแบบอยากขึ้นรถก็ได้ให้ย่างก็ได้ขึ้นรถไฟก็ได้แท็กซี่ก็ได้รถแก๊ปรถอ่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้ประมาณนั้นหั้นนะ
ให้ครูอ้อถ่ายทอดเรื่องราวเก็บภาพบรรยากาศครั้งหนึ่งในชีวิตเด้อครูอ้อเด้อเก็บไว้ฝากอ่าฝากลูกฝากหลานฝากพี่น้องฝากหมู่เพื่อนที่ทางบ้านว่าครั้งหนึ่งเขาได้มาเด้อครูอ้อ
แม่นแม่น
บ่แม่นธรรมดาเด้
แม่น
ถ้าบ่มีบุญหรือว่าบ่มีความผูกพันอาจจะแต่ชาติเก่าก่อนจึงได้ย้อนมายืนจุดนี้
แม่น แม่น
นี่คือเมืองที่มีแต่มนต์ขลังกรุงเทพเมืองไทยเมืองศรีวิไลนะ
เมืองที่เนาะผู้คนใฝ่ฝันที่อยากมา
เมืองแห่ง โอ
อยาก้มาเที่ยวอยากมาอยู่อยากมาอาศัยอยู่อ่าในสถานที่แห่งนี้คือคนหลายสิ่งที่ว่าตื่นตาตื่นใจคือคนหลายปานนี้แล้วแบบถนนหนทางคือสวยสดงดงามบ่มีขี้เหงื่อเนาะแบบนี่คนหลายปานนี้แล้วแบบสะอาดสะอ้างเนาะเป็นระเบียบวินัยนี่พี่น้องเบิ่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
ย
จังใดอ้ายเฮาสิไปทางใดต่อจากวงเวียนใหญ่เนี่ยเฮาจะไปทางใดต่ออ้ายจะพาน้องไปเที่ยวบ่อนใดเดี๋ยวน้องก็สิกลับบ้านแล้วเดี๋ยวก็จะบ่ได้เห็นเมืองไทยแล้วถ้ามีโอกาสก็ยังสิได้มาอยู่
ก็ถือว่าอยากให้เห็นถึงถึงไอ้จุดที่เป็นจุดที่แบบเขาอยากมาหลายที่สุดนะฮะของกรุงเทพเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวสิพาผู้ออกไปเบิ่งในสถานที่ที่บอกว่าโอ้
อืม
ประเทศไทย จากคำบอกเล่าและจากสายตาที่เห็นจริงนะมันมัน มันยิ่งใหญ่กว่าจากคลิปวิดีโอที่เราได้เบิ่ง จากภาพนี้นะให้ผู้ออ่าถ่ายเด้อเก็บไว้เด้อพี่น้องผู้อเด้อเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเวลาอาจจะบ่คือกันเด้
แม่น
อย่างเช่นจุดนี้นะอาจจะวันศุกร์นะหรือว่าวันเสาร์นะเวลาเวลาเดียวกันนะแต่ว่าด้วยความที่สถานที่หรือว่าสภาพแวดล้อมฝนตกแดดออกอาจจะบ่คือกันด้วยวิวที่เบิ่งแล้วมีความสุข เพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่งเด้
อืม
แต่ที่ว่าฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันผู้อ๋อ
เนาะเดี๋ยวจะต้องไปบอนใหม่แล้วก็นั่นแหละก็ ฝากติดตามไปนำกันเนาะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยกันกดติดตามครูออเนาะ กดไลค์กดแชร์ทักทาย คอมเมนต์เนาะว่าถ้าว่าครูออเว้าผิดบ่อนใดก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อเดี๋ยวเว้าไทยเว้าลาวปนกันอยู่นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ออต้องก้าวเข้ามาสบายดีพบกันคลิปหน้าโอ้โหว้าวประเทศไทย
สบายดีสบายดี ให้กลัว